กลัว เอา อะไรครับไม่ตาย
ดีไอ้เหี้ยเก่าไอ้สัตว์ปากเก่งเหรอมึงไอ้เหี้ยเสี่ยว
อุ้ย อุ้ย
เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้หน้าทุเรศไอ้เหี้ย
คาตีนกูนี่คาตีนกูนี่
โอ้
ควาย
พี่โกรธอะไรผมหรือเปล่าเนี่ยพี่เอ้าผมเรียกร้องอะไรครับผมไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับ
ฮะ เนี่ยมึงเรียกร้องอะไร
ไม่ผมไม่ได้เรียกร้องนะผมไม่ได้เรียกร้องเลย
ไม่ต้องร้องโดนกระกูจะไปเล่นร้านกันมาเรียกร้องความสนใจอะไร
อ่ะตาผมพูดยังไม่ละตาผมพูดยังคือคุณพูด
ก็พูดดิ
นี่นะ
ไม่หยุดอ่ะคือคุณพูดไม่หยุดเว้ยเอาจริงๆป่ะ
พูดอะไรพูดอะไร
ฮัลโหลครับ
พูดอะไรเป็นอะไรมึง
คือพูดไม่หยุดเลย
ได้ยินไหม ทากายอยากได้อะไรจากเขา
มีส้นตีนอะอย่างเดียว แลนนี้มีอะไรวะแลนนี้มีส้นตีนเหรอวะ เอ้ย ใส่หมวกเฉยๆพี่ครับ
ครับ
รถบุบ
รถใครบุกครับ
รถผมบุบ
ทำไมครับ
พี่ชน
เอาค่าซ่อมไหม
ไม่เอาครับพี่ แต่ทากาเย็นระวังตัวนะครับผมพูดแค่นั้นแหละ ระวังตัวไว้ดีนะครับผมเตือนแล้วนะครับ ถือว่าผมเตือนแล้วนะครับ ฮัลโหลไอ้เปียก มาแลนนี้ด่วนเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยอุ้ยสวยหลายคัน ไปก่อนนะ มึงเห็นรถอะไรขับตามมาปะวะสงสัยคิดไปเองมั้ง
เป็นอะไรเป็นอะไร
ครับพี่
เป็นอะไรเมื่อกี้พูดอะไร
อ๋อผมจะบอกว่าผมกำลังไอ้นี่พอดีเลยเข้าทากาเย็นพอดีเลยพี่ชาย
เอาถากระเย็นอะ
ครับพี่ เข้าพอดีเลยโอ้ยกลัว กลัว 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 ว้า โอ้โห ครับพี่ซื้อรถไม่ซื้อครับพี่โอ๊ยชนไหม <laughs> กลัว กูกลัว เอา กูขึ้นรถโอ้โหเว้ยอะไรครับไม่ตาย
ดีไอ้เหี้ยเก่าไอ้สัตว์ เหี้ยขยะ
อุ้ย
ปากเก่งเหรอมึงไอ้เหี้ยเสี่ยว
อุ้ย อุ้ยก็แค่บอกระวังตัวก็แค่บอกระวังตัวผิด
เหี้ยเสี่ยวอย่ากากอย่าปากดีเหี้ยปากดีไอ้เหี้ยขยะ
เอา ผิดอะไรวะก็บอกว่าพี่ระวังตัวนะพี่เอ้ยเป็นห่วง คนเป็นห่วงแม่งคนเป็นห่วงก็ผิด เนาะเราก็แค่บอกทากาเย็นระวังตัวดีๆนะช่วงเนี้ยแก๊งกำลังแบบแก๊งคนอื่นอะกำลังแบบอุ๊ยมองคุณกำลังแบบจะกดคุณหรืออะไรอย่างงี้มันไม่ฟังความกูสักนิดเลยเหรอวะ เอ้า โอ้โห คือกูอะเป็นห่วงเว้ยกูอะไม่ได้อะไรกูอะเป็นห่วง โอ้โห เฮ้ยน้องกูไอ้เปียกไอ้เปียกไอ้เปียกช่วยกูหน่อยเปียกเปียกช่วยกู เอาไอ้เหี้ยหันมาทากาเย็นชนะโอ้โห กูว่าหันไปดูโทรศัพท์ OUF แพ้มาละกูโดนอีกละ
เฮียเสี่ยว
โอ้ย
ปากดีนะมึง
เอ้ย
ปัญญาอ่อน
ไม่พี่กูอยากจะลุกขึ้นมาฟังแบบว่า
ทำอะไร
กลัวว่ะ
มันบอกรถมันบุกกูก็บอกเอาค่าซ่อมไหมมันก็บอกว่าทากาเย็นไม่เอาครับแล้วมันพูดว่าทากาเย็นมึงระวังตัว
อะไรอ่ะโหล
กูกลัว
กูยังไม่มีเลย
ไหนกูขอดูของในตัวดิ
ไม่พี่ฟัง
ไอ้เฮียเสี่ยวเนี่ย
ไม่เสี่ยว
ใจมาเรือมาไหนเสี่ยว
โอ้ไอ้หนวดเอ้ย
เฮียเสี่ยวเอ้ยควายเฮียทุเรศไอ้ปัญญาอ่อน
ไม่จะร้องไห้แล้ว
จงใจเรือปะในนม
กระจอกก็กระจอกนะมึงไอเด็กเขี้ย
เอ้ยพี่จะพับอะไรขนาดนั้นแค่บอกชนรถผมไม่ได้ด่าพี่สักคำหนึ่งเลยพี่เป็นอะไรปะเนี่ย
มึงไม่มีอาวุธมึงมาทำคำพูดไอ้เหี้ยทำเป็นวอมึงยังไม่มีเลยมึงวอเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยเสี่ยว
ว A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  W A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  W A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  W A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 
พาเตงกูนี่มา
โอ้พี่คาตีนอะไรอ่ะ
มั่วเลยนะมึงไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้หน้าทุเรศ
ตีกูนี่ตีกูนี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่โกรธอะไรผมหรือเปล่าเนี่ยพี่มีอะไรกับผมส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย เออเหมือนพี่มีอะไรกับผมส่วนตัวเนาะเหมือนแบบเฮ้ยพี่จะเอาผมจริงเหรอเนี่ย
ซีครับ
นั่นไง มากูมาดิ
ซี
ครับผม
คนที่ผมอุ้มเนี่ยเขา
มาดิ
มาด่าแก๊งผมอ่ะแบบ
เดี๋ยวกูพูดเอง
ทาการระวังให้ดีนะอะไร
มาเดี๋ยวพูดเอง
แบบมาขู่พวกผมด้วย
ฮัลโหลครับชุบเลยครับผมจะได้พูดนี่
นึงค่ะแป๊บนึง
ได้ครับ
แล้วรอหมอครับรอหมอ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ที่นั่นร้านกันอยู่งานร้าน
ฮัลโหลครับมีข้าวไหมครับไม่เป็นไรครับมี
นี่ค่ะมานี่มานี่ลงมานี่ลงมานี่
ไอ้สัตว์เอ้ย
เออเดี๋ยวเรียกหมอมา
หมอก็ได้ครับเรียกหมอหรือเปล่าได้เรียกหมอไหม
ไม่ได้เรียกครับไม่ได้เรียก
โอเค
ขออนุญาตค้นตัวหน่อยนะ
ได้ครับ นี่
มีข้าวไหม
ฟอร์มรุ่นใหญ่
บัตรผู้เล่นใหม่ก็ไม่มีนี่เข้าเมืองมานานหรือยัง
เข้ามานานแล้วครับนี่ฟอร์มผู้เล่นใหญ่ก่อน
เอาบัตรประชาชนให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เราไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
ใช่ครับ ไม่มีอะไรครับพร้อมเรื้อนจบไหม
แล้วนี่เราไปทำอะไรเขาครับนี่
ก็เดี๋ยวรอให้เจ้าตัวมาก็ได้ครับ
มีเจ้าตัวด้วยเหรอมีไม่ได้
ใช่ครับใช่
เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนนี้ครับ
ผมขึ้นไปลองบน
มาแล้วโอ้โหไม่อย่ามาทางแก๊งดี แค่คนเดียวเอง กูกลัวกูกลัว
ประชาชนมีคนเดียวใช่ไหมหรือว่ามีเพื่อนด้วยครับ
ประชาชนมีคนเดียวครับที่ผมมีก็คือประชาชนคนเดียวครับ
ไม่หมายถึงว่าเราอ่ะคือคนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเค
กูจะบอกว่ามีไอ้เปียก
มีคิดว่ามีเพื่อนเราด้วย
มีไอ้เปียกด้วยสักคนหนึ่งได้ไหม พวกเราอะไรกูบอกไอ้เปียก ไอ้นี่จะเรียกของกูได้
นี่ก็ได้ค่ะมานี่
ได้ครับ ถ้าสมมุติว่ากูจีบสภาเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ
ชื่ออะไรคะชื่อโกเจมเหรอ อันนี้ปะ
อันนี้เขาเล่าอะไรหรือยัง
เขาไม่ได้เล่าอะไรค่ะรอเนี่ยเราคุยกันเนี่ยเล่าอะไรค่ะคุณผู้ชาย
ครับผมก็ตอนแรกนะครับผมที่ผมไปเจอคนที่อะไรอะที่ขับรถชนผมอะคือใครอะครับคนที่ขับรถชนผมอะ
เอาคนที่ยืนเอาเจ้าไอ้คู่กรณีเขามายืนข้างหน้ากันครับที่เหลือทางการยืนข้างหลังกันเลย
ไปแกส้นตีน
เล่าต่อเลยค่ะคุณประชาชน
ก็เขาขับรถมาชนมอไซค์ผมอะแล้วคราวนี้ผมบอกว่าชื่ออะไรอะเขาบอกว่าเขาก็ไม่บอกเขาบอกว่าจะเอากล่องซ่อมไหมผมบอกไม่เอาหรอกผมก็บอกระวังตัวไปด้วยนะ
แล้วพูดทำไมอ่ะ
เอ้าผมก็แค่บอกระวังตัวนี่คือ
ระวังตัวอะไรระวังตัวอะไรเป็นประชาชนอาวุธยังไม่มีบอกว่าระวังตัวอะไรแล้วทำเป็นวอ
พูดให้ครบสิครับพูดให้ครบเราพูดอะไรไปบ้างเราพูดให้ครบ
พูดได้ครบพูดได้ครบ
ก็ประมาณนี้ไงครับผมแล้วผมพูดแล้วผมได้ด่าคุณไหมครับหรือว่าไงผมได้ด่าแบบไอสัตว์อะไรผมได้หลุดคำหยาบไหมครับได้มีไหมเอ่ย
แล้วพูดทำไม
แล้วมาพูดกับ
เอ้า
ไม่อาวุธยังไม่มีข้าวมีอยู่หนึ่งอันบูปิ้นบูอะไร
แล้วทำไมผมต้องแบบพูดอย่างนี้แล้วผมต้องเป็นคนลงมือเหรอหรือว่าไงหรือแบบผมต้องมีอาวุธหรือว่ายังไงเหรอครับไม่
แล้วทำเป็น
เอางี้คุณพูดก่อนพูดให้จบแล้วค่อยตามผมพูด
ทำเป็นวอคือยังไงคะ
ก็มันทำเป็นวอทำเป็นพูดในวอเฮ้ยพวกมึงมารวมตัวแลนน้ำตาล
อะไรครับผมไม่ได้พูดในวอเลยผมไม่ได้พูดในวอเลยคุณรู้ได้ไงผมมีวอ
ไม่อันนี้เดี๋ยวผมจะจับอันนี้เดี๋ยวผมมาสรุปเรื่องได้แล้ว แบบนี้แต่ผมสรุปให้ก็คืออันเนี้ยผมถามประชาชนหน่อยว่าอันเนี้ยคุณได้พูดหรือเปล่าว่าพวกเรามารวมแลนอะไร
อันเนี้ยผมพูดครับผมพูด
ก็คือคุณเหมือนแบบเอาถ้าเอาตรงๆในมุมทางการก็คือเหมือนแบบคุณไม่มีวอแต่คุณแบบฟอร์มทำพูดเพื่อแบบให้เหมือนให้เขากลัวหรืออะไรแบบนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
เหมือนเขาก็เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเหมือนแบบฟอร์มพูดในวอลอะไรแบบนี้แล้วให้แก๊งระวังตัวแล้วเขาก็เลย
ก็ต้องโดนกระทืบอยู่แล้ว
ใช่
มึงพูดอย่างเงี้ย
พูดจาดีๆหน่อยครับ นี่
บทบาทของประชาชนของที่นี่ก็คือต้องเกรงกลัวแก๊งกับครอบครัวอยู่แล้ว
ไม่ครับผมจะเกรงกลัวได้ไงก็ในเมื่อเขาชนผม
โอเคงี้ผม
ไม่เกรง
อันนี้ผมพูดถูกไหม
ตีนกว่าเขาจะบ้า
ไม่
ก็อยากโดนนะครับ
เตรียมกะลาหัว
ผมปรับแล้วนะ
ก็เจียมอยู่ครับปรับแล้วเอ้ยคำพูดครับผมคำพูดหน่อยครับคำพูดหน่อยคำพูด
อันนี้
เข้าใจ
แต่ผมสรุปให้ง่ายๆเลยเก็บอาวุธด้วยครับถ้าไม่เก็บผมปรับนะ
ใช่ครับผม
ของทาการ
พูดดีๆนะครับ
ผมไม่แซมปรับไปเลย
กูไม่เก็บ
250,000
ไงกูโดน250,000
ที่ถือ M9 อ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
561ครับ
ชื่ออะไรโชว์บัตรประชาชนหน่อยดิ
พวกผมอยู่ใต้ภายใต้ทีซีข้อมูลชื่อของเขาทีซีบอกพวกผมได้ไหมครับ
ไม่บอกได้ครับแต่ของเราอ่ะไม่เก็บอาวุธอันเนี้ย
อันนี้ปรับไปตามกฎทีซีเลยครับ
อันเนี้ยผมจะบอกแบบนี้ก่อนอันเนี้ยแก๊งอยากเรียกร้องค่าเสียหายไหม
กูหายไปจากชีวิตเลย
อยากเรียกค่าเสียหายเขาไหมครับ
เลข561
ดีกว่าเอา
มันยังไม่มีอะไรเลยครับ
มีตังค์หรือเปล่าครับ
มันยังไม่มีอะไรเลยครับผมจะเรียกค่าเสียหายอะไรอยากรู้
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรอ่ะ
เราโชว์บัตรให้เขาดูได้ไหม
ได้ครับ
น่าจะง่ายกว่า
ได้ยินไหม
นี่ครับโชว์แล้วครับ
ไม่เห็น
ชื่ออะไรใครเห็นบ้าง
พี่วีเห็นปะ
เห็น
มันชื่ออะไร
ก็คือถ้าสมมุติว่าอันนี้ผมถามประชาชนได้ไหมว่าเราอยากเล่น story กับเขาหรือเปล่าครับอันนี้
เขาหูดับเขา
โดนอะไร
ประชาชนได้ยินผมไหม
ได้ยินครับได้ยิน
เห็นชื่อ
อันนี้เราอยากเล่น story กับเขาไหมครับผมถามหน่อยเราเล่นได้ไม่เกิน5 คน
ได้ครับในมุมมองผมคือ TC พอรู้ใช่ไหมครับ
ก็คือเข้าใจรู้ครับรู้แต่ละก็คือเราไปกวนตีนเขาอะเอาตรงๆ
ใช่อันนี้ผมก็ต้องบอกเขาเพราะว่าเขามาชนรถผมถูกไหม
ผมชนแล้วผมถามว่าเอากล่องซ่อมหรือเอาค่า
ก็ผมบอกไม่เอาผมบอกไม่เอา
แล้วจะพูดทำไมฮัลโหล คุณพูดว่าอะไรคุณพูดว่าเอ้ยงั้นระวังตัวไว้นะทากาเย็นอ่ะพูดทำไม แล้วโดนกระทืบแล้วมาเรียกร้องอะไร
เอ้าผมเรียกร้องอะไรครับผมไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับ
เรียกร้องอะไร
ไม่ผมไม่ได้เรียกร้องนะผมไม่ได้เรียกร้องเลย
โดนกระทืบก็โดนกระทืบอยู่แล้ว
ไม่ครับแล้วผมร้องอะไร
อย่าเพิ่งเถียงกัน
ไม่เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าแต่ละคนพูดดีกว่าอ่ะคุณพูดให้หมดก่อนอ่ะพูดให้จบก่อนแล้วก็
พูดอะไรไม่
หมดแล้วนี่
เราไปหมดแล้ว
ไม่ก็เราบอกว่
รถเข้ามาเฉียวอยู่นี่นึงพูดอยู่นั่นแหละ
เอางี้ค่ะเดี๋ยว
รถบุบ
เห็นปะ
ผม
พี่ไป
มันไม่ฟังให้กูพูดอ่ะ
ที่เขาพูดตรงใช่ไหม
ผมจะฟังผมสรุปหรือเราจะยืนเถียงกันนะผมให้เลือก
คือผมอ่ะเป็น
ก็เถียงกันผมจะยืนเถียงกัน
ไม่ผมก็พูดไงผมก็พูดไงในมุมของผมก็เขาก็ไม่หยุดผมก็บอกว่าผมไม่ได้มาเรียกร้องอะไรผมโดนกระทืบเสร็จผมก็จบผมก็อาเคโดนกระทืบแต่พี่ก็ยังมาพามา TC ถูกไหมอันนี้ผมพูดถูกไหม
อยากรู้ชื่อไงก็อยาก
อ่ะก็นี่ไงครับรู้ชื่ออ่ะผมก็โชว์บัตรให้อ่ะเดี๋ยวผมโชว์บัตรให้
โอเค
นี่ครับนี่
งั้นก็
นี่ครับ
ซีเช็คขนาดไหนครับว่าชื่ออะไร
ชื่อโกเจม
คือโกเจมค่ะ
นามสกุล
นามสกุลแล้วครับ
ซุปเปอร์ฮิตเหรอ
ใช่ครับ
ไอโกเจมซูเปอร์ฮิตครับ
อายเขาอะ
อันนี้ผมถามในมุมประชาชนอันเนี้ยคือเราอยากจบหรือเราอยากจะเล่น story ผมถามก่อน
ผมแล้วแต่เขาครับผมแล้วแต่เขาเลยเพราะว่าผมไม่ได้มีอะไรผมว่าไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าทางการเขาบอกว่าเอ้ยเขาแบบ
ไอเนี่ยมันมาส่งมั่วไว้ผมบอกให้อาวุธมันยังไม่มีเลย
ไม่แล้วไม่แล้วคุณแล้วไม่แล้วผมมั่วได้ไงไม่แล้วคุณรู้ได้ไงผมมั่วได้ไง
รถคุณบุบผมก็บอกถามค่าซ่อมไม่เอาบอกอยู่ดีเฮ้ยพวกมึงมารวมตัวทักเย็นมึงระวังตัวไว้นะ
ประชาชนมึงไม่
ประชาชนมีอยู่คนเดียวอาวุธมึงยังไม่มีวอมึงยังไม่มีเลยมึง
ไม่แล้ว
มีมือเปล่า
ไม่ผมถามก่อนแล้วว่า
สร้างสถานการณ์เว้ยกูจะบอกให้นะเว้ย
อ่ะกูให้มันพูดจบก่อนอ่ะกูจะพูดมั่งอ่ะตาผมพูดยังไม่แล้วตาผมพูดยังคือคุณพูดไม่หยุดอ่ะคือคุณพูดไม่หยุดเว้ยเอาจริงๆป่ะคือพูดไม่หยุดเลย
ได้ยินไหม จะฟังไหมครับอันนี้
ฟังทีซีเดี๋ยว
ตอนนี้ทากายอยากได้อะไรจากเขา
มีส้นตีนอ่ะอย่างเดียว
มีอะไรให้
มันไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรให้เอา
ไม่มีอะไร
ให้แบบอย่างเงี้ยผมจะบอกแบบนี้คือเราถ้าสมมติว่าเขาอยากเรียกค่าเสียหายเรามีจ่ายไหม
ไม่มีหรอกไอ้โจร
มันไม่มีจ่ายหรอก
มันไปดีกว่า
มันแบบ
ทีซีไม่เป็นไร
ยังนั่งขับมอไซค์อาคูมา5,000อยู่เลยเฮีย
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ก็คือเขาไม่เอาอะไรเนาะ
เจอ
ฝากเปิดประตูข้างบนหน่อยครับพี่แล้วก็ไม่น่าจะมี story หรือมีหรอเขารอกระทืบหรอหรืออะไร
แต่น่า
จะรอกระทืบอยู่หรือเปล่า
ใช่น่าจะรอแล้วคราวนี้ผมสามารถก็ต้องเป็นไปตาม
ทำอะไรได้ไหมที่จะถาม
ก็น่าจะไม่ได้ถูกไหมครับก็ต้องโดนยอมกระทืบ
ถ้า ทำได้คืออย่างเดียวคือการแจ้งตำรวจครับเพราะ TC ไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนนี่ผมอยากให้
ถ้าสมมุติว่าผมถามว่าผมเอาตำรวจมาช่วยเหลือเนี่ยตำรวจสามารถช่วยอะไรได้บ้างครับ
อันนี้ต้องถามตำรวจเลยครับว่าตำรวจสามารถช่วยอะไรเราได้บ้างว่าเราโดนไล่กระทืบ
แล้วผมจะไปถึงสถานีไหมครับ
<laughs> อันนั้นอยู่ที่ความสามารถของเราเลยผมพูดลง
แค่ฟังนะแค่
แนะนำอะไรมากไม่ได้ค่ะตามนี้เลยอันนี้คุณก็ต้องออกจาก TC ได้แหละ
เนี่ยไม่อยู่แบบแจ้งแนะนำว่าไปแจ้งตำรวจแล้วผมโดนกระทืบอะให้มันเป็นใน story อะคุณก็ขอให้ถึงอะขอให้ปลอดภัยนะครับเดินทาง
แจ้งยังไงครับแจ้งตำรวจ
บอกว่าตำรวจผมโดนกระทืบไง
ยังไงครับ
ประชาชนแล้วโดนแก๊งกระทืบไงก็คุณโดนอะไร
โอ๊ย แล้วกูจะส่งหาตำรวจยังไง
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชายออก
ได้ครับได้ผมขอส่งไอ้นี่ GPS ให้ตำรวจได้ไหมครับ
จะทำอะไรเรื่องของคุณเลยค่ะคือตอนนี้ไม่เกี่ยวอะไรแล้ว
ได้
กับ TC แล้ว
ได้ครับได้
เชิญออกด้วย
โอเคครับ โอ้โห งั้นกูขอสวัสดีก่อนเลยแล้วกันเนาะ สวัสดี มาม <laughs> ให้กูทำไงมึงให้กูทำไงมึงให้กูทำไงกูเจองานคืออย่างเงี้ยมึงให้กูทำไงเนี่ยรถมีกี่คันเดี๋ยวก็นู่นมั่งแหละเดี๋ยวก็นี่มั่งแหละโอ้โห ก็ สมมุติกูดิสออกกูจะโดนแจ้งใบถูกไหม เปิดก่อนได้อะไรก่อนเปิดก่อนกูว่านั่นน่ะโดนคาตีนไงเมื่อกี้น่ะ ตำรวจมาแล้ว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  กูตำรวจมาแล้ว แจ้งความตำรวจก่อนกู ตำรวจครับผมเองครับคือผม
ว่า
ผมอยากได้รับความคุ้มครองจากตำรวจครับ ผมจะโดน
ได้รับ
ความคุ้มครองใช่ครับ ผมเอง
มีเรื่องกับใครครับมีเรื่องกับใคร
มีเรื่องกับแก๊งแต่ผมไม่รู้ว่าแก๊งเขารออะไรอยู่ครับน่าจะมีเรื่องกับแก๊งครับ
มีเรื่องกับแก๊งต้องบอกสภาเลยครับ
สภาให้มาบอกตำรวจครับ
ผมแม่ผมทำได้แค่แบบคุณแบบ GPS มาผมก็ต้องไปดูแค่นั้นเองครับ
อ๋อ
ผมจะแบบคุ้มครองแบบ อยู่ตัวติดกับตำรวจตลอดไม่ได้ครับ
อ๋อแต่ให้ไปส่งให้อะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ไปส่งไม่ได้เลย
ไปส่งได้ครับให้ไปส่งไหน
ไปส่งไหนดีวะ
มันก็ส่งได้แค่กระดาษแหละครับ
ถูกต้องครับเขาทำตามหน้าที่ตำรวจ
กระดาษก็ได้ครับ
อะไรครับ
กระดาษก็ได้ครับ
แล้วคุณมี story คุณก็อยู่ได้ไม่เกิน15 นาทีเหมือนกัน
ได้ครับได้
ไป
กระลาดไหนครับกระลาดไหนแดนไหน
กระลาดข้างหน้า
ไม่ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวครับไปโรงพยาบาลเดี๋ยว
ไปโรงพยาบาล
ตำรวจมาส่งได้แค่กระลาดไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับส่งได้แค่กระลาดครับ
นะครับกระดาษไป
ได้
กระดาษที่เบิกรถข้างหน้าก็มีนะ
ผมไม่มีรถครับผมมีรถ
ที่เบิกรถข้างหน้าก็มีนะครับ
เฮ้ยกูโดนยาวไอ้เหี้ย
ทำมานี่ดิ
ให้น้องไปส่งดิ
ลงมา
อม
ไม่คือมึงจะกระทืบกูจริงๆหรอ
นะ
โอ้โห มันรักกูเนาะมึงว่ามันรักกูไหม
จากนี้ก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ครับผมแต่คือมันไม่สามารถแทงกันในกระดาษได้ใช่ไหม
รู้สึกว่า
ไม่เหลือครับไม่เหลือครับ
ถ้าสมมติมี story กันมันแทงได้ครับ
แล้วตำรวจสามารถช่วยอะไรผมได้มั้งครับ
ก็ ถ้าโดนอุ้ม
ต่อหน้าต้องต่อหน้าผมเท่านั้นแหละ
ครับถ้าส่งจีให้ตำรวจทันแล้วตำรวจไปถึงทันก็ โชคดีครับก็รอดครับ
อะไรนะครับเนี่ยผมส่งจีได้เลยใช่ไหมตอนนี้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไปส่งซ้ายได้ไหมครับซ้ายได้ไหมครับไปโดนซ้ายได้ไหมครับซ้ายฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายอีกฝั่งหนึ่งครับ
ฝั่งนู้น
เตรียมรอเคสอุ้ม
เนี่ยครับกดตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยก็ได้เมื่อกี้เลยก็ได้
นะครับเชิญครับเชิญ
มาแล้วครับพี่โอ้โหอุตส่าห์เฝ้ารอรถพี่ผมไปเดินเล่นมาครับพี่ ไม่ครับฟังก่อนครับพี่
นะครับพี่ลงมาครับ
ไอ้ทางเย็นครับหรือเปล่าทำอะไร
ว่างเล่นนะเว้ย
เขามาเนี่ย
มันมีเรื่องกับผมด้วยไม่เอาเอาไปดีซีไหมเอาไปดีซีไหมเอาดีซีไหมดีซีด้วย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 
กูโดนอะไรอีกเนี่ย
มันมีผมด้วยไงไปแล้วสองเรื่องเลยเอาให้มันติดเลยครับเอาสองเรื่องเลย
กู
ไปเลเวล ให้มันเสียตังค์เยอะ
มันถอดได้ไหม
กู
ไอ้กุ้ยนี่มันปากไม่มีหูรูดครับไอ้กุ้ยนี่
หมอ10ป่ะ ไม่ทำอะไรครับไม่ทำอะไรทางละเอียดอ่ะ
เดี๋ยวผมมาคุยครับเดี๋ยวผมมาคุยเอ้ยเอามันไปส่งเลเวลก่อน วางไง เอามันไปส่งเลเวลดิ
ไอ้เหี้ย กูนึกว่ามาหาพี่เขาปุ๊บเสร็จคราวนี้แม่งจะรอด
ชีวิตช่างน่าสงสารซะเหลือเกิน
แล้วมึงเป็นอะไรปะแล้วมึงทำไมอ่ะ แล้วยังไงต่อหรอแล้วสองล้อแล้วยังไงต่อแล้วทำไมไม่มีหัวรู้แล้วมึงเฟี้ยวอะไรไอ้กระจอกไอ้เหี้ยอยู่สภาพแล้วมึงเฟี้ยวอะไรมึง แล้วไงต่อแล้วไงต่อหรอ หัวยังหย่อยแล้วยังไงหรอแล้วหัวมึงเฟี้ยวแบบมึงอะไรแบบมึงคุณไม่เอาหรอกสันดานเหี้ยแบบนั้นไม่เอาหรอกไอ้ควายปัญญาอ่อนทุเรศเหี้ย
ชิว
เอ้ยชิวดูมันพูดว่ะเหี้ยชิวเหี้ยสภาพชิวอะไรของมึง พูดแค่นั้นแหละ
คือมึงเอาไปทำอะไรเขาเนี่ยกูจะให้ตังค่าจ้างมึงเนี่ย
มันรถมันบุบมันบอกว่าเอากล่องซ่อมไหมผมบอกไม่เอาแต่ระวังตัวไว้
มึงก็เลยย้ายไปทำรถใช่ปะ
ถูกต้องครับผมพี่ครับผมจะโดนกระทืบ
เข้าไม่ให้เขากระทืบนะหนีเขาไม่ได้นะ